สวัสดีค่ะอัจฉภาพแห่งจักรวาลหรือปัญญาไร้ขีดจำกัด หรือพระเจ้า สื่อสารกับใครบ้างนะ สื่อสารเฉพาะกับคนพิเศษหรือเปล่า ซึ่งคำตอบที่ได้รับ เป็นคำตอบที่มาจากหนังสือ Conversation with God เราส่วนใหญ่ค่ะ มักจะมีความรู้สึกว่าการที่เราจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การที่เราจะสื่อสารกับปัญญาไร้ขีดจำกัด บุคคลนั้นต้องเป็นคนพิเศษ ซึ่งเราก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ แล้วฉันเป็นคนพิเศษที่คู่ควรจะได้รับการสื่อสารไหม ซึ่งอัจฉภาพแห่งจักรวาลสื่อสารกับนีว่าจริงๆแล้วนะวันนี้ทุกคนล้วนพิเศษ ทุกโมงยาม ทุกเวลานั้นดีเลิศ ไม่มีใครพิเศษไปกว่าใคร หรือณขณะเวลาใดจะพิเศษกว่าขณะใดนะคะ เรามักจะเชื่อว่า บุคคลพิเศษเท่านั้น อัจฉภาพแห่งจักรวาลหรือพระเจ้าจะสื่อสารเฉพาะบุคคลที่พิเศษเท่านั้น บุคคลที่คู่ควร บุคคลที่ดีเลิศเท่านั้น ที่ท่านจะสื่อสาร จึงทำให้เราละเลยในการที่จะฟังจริงๆแล้วค่ะ ปัญหาทุกคนไม่ได้อยู่ที่ว่า พระองค์สื่อสารถึงใครบ้าง แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า ใครบ้างล่ะ ที่ฟังสิ่งที่อัจฉภาพแห่งจักรวาลสื่อสารบ้าง เพราะจริงๆแล้ว อัจฉภาพแห่งจักรวาลสื่อสารกับทุกคนและตลอดเวลา พระเจ้าสื่อสารกับลูกๆทุกคนและตลอดเวลา ซึ่งการสื่อสารของท่าน จะสื่อสารด้วยกันค่ะ สามวิธีการทุกหนึ่ง ช่องทางนี้จะเป็นช่องทางที่ใช้การสื่อสารที่สุด มากที่สุด นั่นคือสื่อสารผ่านความรู้สึก คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากตัวตนภายในของเราเอง ไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ปลอม และความรู้สึกเราไม่สามารถจะหลอกได้ ยกตัวอย่างเหมือนวันนี้ ครั้งแรกของชีวิตที่เรามี Puppy Love ว้าว <laughs> ส่วนใหญ่ค่ะ ใช้ความรู้สึกในการสื่อสาร กับคนที่เรารู้สึกชอบ เราใช้ความรู้สึก จากก้นบึ้นหัวใจของเราในการสื่อสาร บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรด้วยซ้ำ แต่ความรู้สึกสามารถสื่อถึงกันได้ เราจะมีเซนส์โดยการที่เราใช้ความรู้สึก บางครั้งค่ะ เราไม่จำเป็นต้องสื่อสารอะไรออกไปเลย เราก็รู้แล้วว่าหมายความว่ายังไง ดังนั้นค่ะ สิ่งที่อัจฉภาพแห่งจักรวาลสื่อสารกับเรา คือสื่อสารผ่านความรู้สึก ทุกๆครั้ง ที่มีเหตุการณ์อะไรเข้ามา ทุกๆครั้งที่เราปรารถนาจะได้รับคำตอบ ทุกๆครั้งที่เราต้องการไขข้อข้องใจหรือต้องการการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้เราจับจากความรู้สึก ให้เราสื่อสารถึงพระองค์ ขอคำตอบโดยผ่านความรู้สึก ถ้าความรู้สึกที่เราได้รับคือความรู้สึกเบาสบายอิสระเบิกบาน นั่นคือคำตอบ แต่ถ้าความรู้สึกที่เราได้รับ รู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่สบายกาย ไม่สบายใจ รู้สึกมันแปลกๆ นั่นคือคำตอบจากความรู้สึก และความรู้สึก จะไม่เคยหลอกเราเลยค่ะ อย่างที่สองคือผ่านความคิด คือการจินตนาการ เวลาเราจินตนาการและเราเห็นภาพหรือเวลาเรานั่งสมาธิ เราเชื่อมกระแสจิต แล้วเราเห็นภาพเห็นมโนภาพ นั่นคือสิ่งที่อัจฉภาพแห่งจักรวาลกำลังสื่อสารผ่านเรา ซึ่งภาพที่เกิดขึ้นค่ะ ถ้ายังคงเป็นภาพเดิมๆซ้ำๆ นั่นคือสิ่งที่ยืนยันว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเราแน่นอน ภาพที่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริง อยู่ที่การลงมือทำของเราเพื่อให้ไปถึงสิ่งนั้น ยังไงภาพนั้นก็เกิด แต่จะเกิดขึ้นเร็วหรือช้า อยู่ที่การลงมือทำหรือการ action ของเราเพื่อยืนยัน ถึงจินตนาการภาพนั้น หรือมโนภาพนั้นให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรา แล้วอย่างที่สามค่ะ นั่นคือสื่อสารผ่านประสบการณ์ ประสบการณ์เป็นการสื่อสารที่ทรงพลังมากๆ ประสบการณ์คือสิ่งที่จะพาเราไปสู่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของดวงวิญญาณของเรานั่นเอง หลายๆครั้งที่เรารู้สึกท้อแท้เหนื่อยหน่าย รู้สึกว่าเราไม่เห็นเส้นชัยสักที นั่นเพราะว่า ประสบการณ์กำลังจะพาคุณ ให้เรียนรู้เพื่อให้คุณเติบโต ให้คุณเปลี่ยนลู่ ให้คุณตระหนักรู้ว่าเฮ้ย เส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่นั้น หรือสิ่งที่เรากำลังคิด สิ่งที่เรากำลังลงมือทำ มันอาจจะไม่ใช่ลู่ทางหรือเส้นทางไปสู่เจตจำนงที่เราปรารถนาและต้องการ เราจึงได้รับประสบการณ์ เราจึงได้เจอความท้าทาย เพื่อให้เราคิดใหม่ เพื่อให้เราเลือกใหม่ แต่ถ้าหากเรา ไม่คิดใหม่ ไม่เลือกใหม่ ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ยอมรับ เราจะเจอเหตุการณ์นั้นซ้ำไปซ้ำมา ทุกๆคราวไป เหมือนประสบการณ์ด้านการเงินค่ะ ทุกๆครั้งที่เรา มีความท้าทายเรื่องของด้านการเงินเข้ามาในชีวิต เหมือนเราเงินไม่พอค่ะ ครั้งแรกเราใช้วิธีการแก้ปัญหา แก้ผ้าเอาหน้ารอด กู้หนี้ยืมสิน พอครั้งที่สอง เราเจออีก เราก็แก้ปัญหาแบบเดิมอีก เอาแบบง่ายๆ ให้มันผ่านพ้นไปก่อน พอครั้งที่สามทุกคน เจอลักษณะคล้ายๆกัน เหตุการณ์ใกล้เคียงกัน เพียงแต่เปลี่ยนตัวละคร ซึ่งตอนนั้นแหละค่ะ ที่ปิ๋วได้ตระหนักว่า ถ้าฉันตัดสินใจแบบเดิม ฉันแก้ปัญหาแบบเดิม ฉันทำวิธีเดิม ฉันก็จะดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้าย ถ้าฉันไม่ตัดอะไรสักอย่างในชีวิต ฉันไม่ยอมรับ ว่าฉันผิดพลาดทางด้านการเงิน ฉันบริหารทางด้านการเงินผิด ฉันใช้เงินเกินตัว ฉันไม่มีทางกลับมาลืมตาอ้าปากได้แน่นอน ยอมรับ แล้วหาลู่ทางวิธีการ ลงคอร์ส ว่าเศรษฐีเขาเก็บเงินอย่างไร เขาบริหารด้านการเงินอย่างไร แล้วทำตาม เริ่มจากเงินหลักสิบหลักร้อย เพราะเราปรารถนาและต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทางด้านการเงิน เพราะเรารู้และตระหนักแล้วว่า วันนี้ถ้าเรา ไม่ยอมรับ เราใช้วิธีคิดแบบเดิม แล้วเราลงมือกระทำแบบเดิม แน่นอนชีวิตเราทางด้านการเงินจะเหมือนเดิม ซึ่งต้องขอบคุณประสบการณ์ทุกๆเหตุการณ์ที่เข้ามา เพราะประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ สุดท้ายค่ะ เราจะไม่เจอปัญหานั้นซ้ำอีกเลย พี่ปิ๋วยืนยันและ confirm ทุกคน ประสบการณ์ คือสิ่งที่ทำให้เราค่ะ ให้เราไปอยู่ในลู่ที่ถูกต้องกับเจตจำนงที่เราต้องการในชีวิต ดังนั้นประสบการณ์คือสิ่งที่อัจฉภาพแห่งจักรวาล สื่อสารถึงเราทุกๆคน เพื่อให้เราทุกๆคน ยอมรับเปลี่ยนแปลงแก้ไข เพื่อไปสู่เจตจำนงที่ดวงจิตวิญญาณของเราต้องการ ดังนั้น อัจฉภาพแห่งจักรวาลหรือพระเจ้าสื่อสารผ่านเราทุกๆคนนะคะ และทุกๆวันเราได้รับการสื่อสารอยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่ง ที่เป็นคำตอบให้กับทุกๆคนในวันนี้นะคะ ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต มีความสุข มีความร่าเริงสนุกสนาน สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ